ขนมจีบ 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 ซาลาเปา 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 หมูสับ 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 แล้วก็ข้าวต้มมัด สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแขกเช่นเคยในหน่วยของผลไม้เพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ครูแขกจะมาพูดในเรื่องของรสชาติของผลไม้นะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปท่องคำคล้องจองกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
คำคล้องจองผลไม้แสนอร่อย ผลไม้ไทยใครๆก็ชอบ ทั้งหวานทั้งกรอบ ชอบกันหนักหนา ฝรั่งมังคุด ละมุดพุทรา อีกทั้งน้อยหน่า หนูจ๋าน่าทาน เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ เด็กๆได้ท่องคำคล้องจองไปพร้อมกับครูแขกบ้างไหมคะ พอจะท่องกันได้ไหม ถ้าท่องยังไม่ได้นะคะ ก็วนกลับไปดูอีกรอบนึงก็ได้นะคะเด็กๆ อ้าว ต่อไปเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของรสชาติของผลไม้นะคะ ซึ่งครูแขกจะนำมาให้เด็กๆดูวันนี้มี 2 รสชาติก็คือผลไม้รสเปรี้ยว แล้วก็ผลไม้รสหวานค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
รสหวาน มะละกอสุก ขนุนสุก เงาะ ทุเรียน แก้วมังกร กล้วยสุก น้อยหน่า ละมุด แตงโม มังคุด อินทผลัม ค่ะ ต่อไปเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ มะม่วง แต่มะม่วงบางพันธุ์บางชนิดนะคะ ก็จะมีรสชาติที่มันออกไปทางหวานนะคะเด็กๆ ต่อไปผลไม้ชนิดนี้เรียกว่า มะยม ผลไม้ชิ้นต่อไปจะเป็นมะเฟืองนะคะ แต่มะเฟืองถ้ามีลูกสีเหลืองนะคะ บางชนิดก็จะหวาน ต่อไปตะลิงปิง จะเปรี้ยวมากๆเลยนะคะเด็กๆ มะขามเปรี้ยวนะคะ สับปะรด บางพันธุ์ก็หวานค่ะ และก็แอปเปิลสีเขียวนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของรสชาติผลไม้ไปบ้างแล้วนะคะยังมีผลไม้อีกหลากหลายชนิดนะคะ ที่เด็กๆรู้จักอาจจะมีทั้งรสเปรี้ยวรสหวาน ยังมีอีกเยอะเลยที่คุณครูไม่ได้นำมาลงในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆนะคะ ไปหาเพิ่มเติม และงานวันนี้ก็คือใบงานใบนี้ค่ะ ให้เด็กๆฉีกปะนะคะ รูปภาพของมะม่วงนั่นเอง มะม่วงมีสีอะไรคะเด็กๆถ้าเป็นมะม่วงสุกอาจจะเป็นสีเหลือง มะม่วงดิบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เด็กๆ ใช้กระดาษนะคะ ติดปะลงไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีกระดาษสีเขียวหรือสีเหลืองทำยังไงคะเด็กๆเด็กก็ระบายสีนะคะ ลงบนกระดาษเปล่า แล้วก็นำมาฉีกฉีกแล้วก็ติดกาวแล้วก็ปะลงไปนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ไม่ต้องหากระดาษสีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ งานหน้านี้ครูแขกอยากจะฝากไว้อย่าเพิ่งทำเดี๋ยววันศุกร์สุดสัปดาห์เราพบกัน แล้วเราค่อยทำไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ